สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้นะครับณัฐมีรถสวยๆ2คันเป็นรถรุ่นนิยมใช้นะครับเป็นคูโบต้า L3608DT ทั้งคู่นะครับรุ่นนี้จะเป็นเสากลมนะครับหลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนแนะนำนะครับนิยมใช้เป็นรุ่นนี้กันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบและอีกอย่างหนึ่งครับรุ่นนี้เป็น2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อลุยนาลุยหล่มได้สบายๆน้ำหนักตัวนะครับถ้าเทียบเท่าก็เหมือนกันนะครับมันเหมือนกันกับ40แรงนะครับแต่ว่างบประมาณเราจะซื้อได้น้อยกว่าซื้อได้ถูกกว่านะครับอาทิเช่นคันนี้ครับอยู่ที่ 275,000 บาท นะครับส่วนคันนี้นะครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับยางใหม่4เส้นเหมือนกันเช็คสเปคเดียวกันนะครับคันนี้จะอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเป็นคันๆแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบระบบนะครับให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับเช็คเก็บสีเก็บจุดรั่วซึมนะครับเบาะนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับพวกสติกเกอร์นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดใช้งานอยู่ที่ 2,250 ชั่วโมงการทำงาน นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบ Direct นะครับพวงมาลัยจะเป็น Power G Rotor นะครับใบผานนะครับใบเต็มๆนะครับใบเต็มๆทุกลูกทุกใบเลย นะครับแขนยก แขนท้ายนะครับแขนปรับตั้ง นะครับเนี่ยมีเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแป๊บสายไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้คือในงบที่ 290,000 ได้ไปแบบรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่รถย้อมแมวนะครับแต่ว่าเป็นรถที่ เรารีบิวด้วยรถเนี่ยอายุอานามมันประมาณ10 15 ปี 14-15 ปีรถมันจดปี54เนาะแต่ว่าถ้าให้เราขายแบบสภาพเดิมๆเนี่ยลูกค้าก็ต้องไปเก็บเยอะไปซ่อมเยอะอย่างนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วน้ำมันเครื่องของเหลวเราเช็คเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับอ่ะมาดูคันที่2คันนี้ 275,000เอ๊ะทำไมรุ่นเดียวกัน แต่ว่าทำไมถึงถูกกว่านะครับก็ตัวนี้มานานแล้วนะครับก็จะปล่อยออกคือตัดไปในราคาทุนเพราะรถมันต้องเข้ามาเรื่อยๆ นะครับอยู่ก็ประมาณ2เดือน3เดือนแล้วตัวนี้จะได้ท่อลั่นทุ่งนะครับถ้าอยากได้ท่อลั่นทุ่งเหมือนกันเปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนเป็นท่อพักเงียบเปลี่ยนได้นะครับยางใหม่4เส้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย control นะครับแน่นๆนะครับเช็คให้ใหม่ทุกจุดเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพวน4ใบ22นิ้ว นะครับ4ใบ22นิ้วชุดท้าย เก็บงานให้ใหม่นะครับมาเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่คันแรกก่อนเลยดีกว่าตัวนี้ก็จะท่อลั่นท่อดังหน่อยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าไม่ชอบท่อเสียงดังๆอยากให้เสียงมันเป็นเหมือนตัวนั้นเปลี่ยนได้นะครับ 275,000 ครับคันนี้3สูบ2เพลา4 wheel นะครับมาลองระบบกัน ควันนะครับไม่มีไหลตามนะครับ เราเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ เราเข้าเกียร์ได้โดยที่ รถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งอันนี้คือดู 4 wheel ครับ เนี่ยลองรถลองระบบเนี่ยครับ เนี่ยระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับตรงนี้ก็คือผมปล่อยคลัตช์แห้งๆเลยนะครับปล่อยคลัตช์แรงๆนะครับถ้าเฟืองไม่ดีนี่ลั่นนะครับมีลั่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือให้ลูกค้าได้ชมกันแบบชัดเจนเลยดูเพลาปั่นท้ายครับ เพลาปั่นท้าย มาดูน้ำหม้อน้ำครับ อันดับแรกก็คือเช็คน้ำก่อนเลยนะครับ ดันไหมนะครับมีฟองอากาศหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือชัดเจนครับ พวกไส้ในพวกฟองอากาศเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับรถปี54มาดูน้ำมันเครื่องนะครับมาดูไอออกระบายไหมนะครับมาดูตรงนี้นะครับเวลาเราเช็คเครื่องยนต์นะครับอย่าไปดึงไม้วัดนะครับพวกรถคูโบต้าเนี่ยดึงไม้วัดไม่ได้นะครับนี่ เปิดให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ275,000เช็คใหม่ทั้งหมดจัดส่งฟรี300 กม.นะครับตัวนี้เป็น3608 DT ปี50มาชมคันที่2ครับตัวนี้นะครับดูครับหน้าใบมีดนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ แป๊บสายไฮดรอลิกไฟหน้ากระจังหน้าเก็บงานให้ใหม่สวยๆครับก็อธิบายไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ ก็ฟังเสียงกันเลยครับตัวนี้ 2,250 ชั่วโมงการทำงาน อันนี้จะเป็นเสียงเดิมๆนะครับเสียงเดิมๆมาจากโรงงานดู นี่ครับประมาณนี้ เครื่องนิ่มนะครับตอบสนองดีมาก ดูระบบ 4 wheel ครับ อันนี้คือเพลาเดียวนะครับก็จะขับเคลื่อนแค่2ล้อหลังก่อน ล้อหน้าก็จะไม่ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเรา 4 wheel ขึ้นนะครับนี่ ล้อหน้ามันก็จะทำงานแบบนี้นะครับล้อหน้ารุ่นนี้ก็จะมีเบรกซ้ายเบรกขวาครับ นี่นะครับเบรกให้ดูนี่คลัตช์ดีครับแบบนี้นะครับเช็คให้ดูนะครับเบรกซ้ายเบรกขวาก็ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ 290,000นะครับ มาดูเพลาปั่นท้าย PTO นะครับ แจ่มๆเลย มาดูเครื่องยนต์ครับ หลวมไอ น้ำไม่ดันครับ ชัดเจนนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ พวกพัดลมหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ เครื่องนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวเห็นไหมครับนี่ชัดๆเลย นะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับไม่หลวมไม่ไอชัดเจนเลยนะครับ ใครสนใจนะครับสองคันนี้นะครับราคาต่างกันประมาณ 15,000นะฟุกเนาะใช่ไหม270,000กับ290,000ก็สามารถเลือกได้นะครับงบน้อยก็เอาเป็นคันนี้นะครับยางใหม่4เส้นเหมือนกันได้หางพวนได้ด้านหน้าเหมือนกันงบเยอะเอาคันมาใหม่คันนี้นะครับชอบแบบไหนนะครับอยู่ไม่ไกลลองมาขับรถดูได้นะครับหรือว่าอยู่โซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ดูคลิปแล้วนะครับไม่มั่นใจเปิดกล้องวิดีโอคอลดูรถนะครับมัดจำออนไลน์เก็บเงินหน้าบ้านนะครับชัวร์ๆนะครับที่นี่นะครับมัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือส่วนต่างเก็บหน้าบ้านทั้งหมดถ้าลูกค้าไม่ได้มาลองรถที่ร้านนะครับเอารถไปจอดนะครับอย่าเพิ่งจ่ายเงินลองรถก่อนว่าระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบไหมนะครับแล้วถึงจ่ายเงินนะครับต้องตรงปกต้องตามรีวิวครับณัฐแทรกเตอร์ชัดเจนแน่นอนนะครับสนใจณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063-3130-447 นะครับขอบคุณครับ